ถามเพจน้องสาวในตอนนี้นะคะ เป็นคำถามจากเพศกำเนิดหญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ได้ถามว่ามีการฝังยาคุมกำเนิดชนิดคุมแบบ สาม ปีไปเมื่อเดือนก่อน หลังจากนั้นผ่านมาก็มีประจำเดือนมาหนึ่งครั้ง แล้วก็ประจำเดือนไม่มาอีกเลยเป็นเวลาหลายเดือน ไม่มีแบบเลือดออกกระปิดกระปอยด้วย แบบนี้อันตรายหรือเปล่า ควรไปพบหมอหรือเปล่าคะ ค่ะ สำหรับคำตอบนะคะ จริงๆแล้วการที่ประจำเดือนไม่มาเนี่ยก็เป็นผลข้างเคียงที่เจอได้บ่อยสำหรับยาฝังคุมกำเนิด ซึ่งมันไม่อันตรายค่ะ ไม่ได้นับว่าเป็นเลือดตกค้างข้างในแล้วจะเป็นอันตรายอะไรนะคะ คือบางคนอาจจะมีความเชื่อว่าถ้าเลือดไม่ได้ไหลออกมาแล้วมันจะเน่าเสียอยู่ข้างในเป็นอันตรายหรือเปล่า ก็ขอยืนยันว่าไม่เป็นอันตรายนะคะ แต่ยังไงก็ตามก็จะแนะนำว่าถ้าครบปีหนึ่งก็ควรจะไปตรวจร่างกายตรวจภายในดูสักครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้ดูว่าไม่ได้มีโรคอะไรที่ซ่อนอยู่ แล้วก็เป็นการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกไปด้วย เพื่อความสบายใจ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรที่อยากจะปรึกษาคุณหมอก็สามารถถามได้ค่ะ สำหรับคำถามต่อไปนะคะ ก็เป็นเรื่องยาฝังคุมกำเนิด แต่ว่าคนนี้หลังจากที่ฝังไปแล้วเนี่ยพบว่าเมนมาตลอด อาจจะมีช่วงหยุดไปบ้างสัก สามสี่ วัน แต่ว่าเมนก็จะกลับมาเป็นอีก บางครั้งก็มาน้อย บางครั้งก็มาเยอะ ผิดปกติหรือเปล่า ผลข้างเคียงอันหนึ่งที่เจอได้ของยาฝังคุมกำเนิดนะคะ ก็คือเรื่องประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ บางคนก็อาจจะมากระปิดกระปอย มาเล็กน้อยตลอด แต่ว่าในกรณีที่ประจำเดือนมาตลอดแล้วก็มาเยอะด้วย อาจจะต้องไปพบหมอนะคะ เพราะว่าถ้าเลือดออกมากๆในแต่ละวัน สะสมกันหลายๆวันรวมกันก็อาจจะทำให้เกิดภาวะซีดได้ ซึ่งจะเป็นอันตรายที่อาจจะเกิดอาการหน้ามืดเวียนหัวได้ ก็ขอสรุปนะคะ ถ้าเกิดว่าเมนมาตลอดแล้วก็มีปริมาณที่เยอะด้วย ถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงที่มาน้อยหรือไม่มาเนี่ย แต่ถ้าส่วนใหญ่มาตลอดและมาเยอะ ก็จะแนะนำให้ไปพบหมอนะคะ